ก็วันนี้นะครับ ผมจะมา โอ้โห ขอโทษ ข้างหลังครับ ผมกำลังจะเสนออยู่เลย คือจะอะไร ข้างหลังคุณอะ ตายห่าซะมึงอะ เออ ตือ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงอะ สร้างของที่มึงจะนำเสนอซะ กูทำก็ได้ เดี๋ยวกูตาย ถ้ามึงทำเดี๋ยวกูปล่อยมึง มึงไม่ปล่อยหรอก ฮะ มึงพูดอะไรนะ ทำแล้วใช่ไหม โอเค เยี่ยม กูไปแล้ว โอเค ได้เวลาสร้างแล้ว เย้ย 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 yes กูได้ชุดกูแล้ว พวกมึงตายห่ากันให้หมดซะ เย้ ตายซะพวกมึงอ่ะ โอ้ย อะไรของมึงวะ ยิงมัน อีเย้ย โอ้ย เชี่ย มันไม่เป็นไรเลย ขอโทษครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย เชี่ย เชี่ย มึงตาย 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 โอ้ย ปืนกู ชิบหายแล้ว ตายซะ เอ้ย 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 ฮ่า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  โอ้ย พวกเราหนี ไม่ ตูม โอ้ย เร็ว ทุกคน อย่าให้มันแตกนิวเคลียร์ กูไม่แตกก็ได้ กูส่งสัญญาณแค่นี้ก็จบแล้ว ลาก่อนพวกมึงอ่ะ บูม เออ โอ้ย โคตรเยี่ยมเลยว่ะ โอเค กูต้องถอดชุดนี้แล้วแม่งจะระเบิดแล้วเนี่ย โอ้ หวัดดี เอ้ย เอ้ย เร็วกลับมาของพวกเรา พวกเราหามาหาคุณตั้งนานเลย คุณแตงโมแมน โอเค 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 ผมไม่เป็นอะไรแล้วเนาะ คุณจะโดนยิงเหมือนแต่ก่อนไหม ไม่ เพราะตอนนี้มันตายห่าไปหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ก็คือผมกลับมาแล้ว โอเค ไปแล้ว วี เอ้า ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย กูจะมาอยู่ทำไมวะ เดี๋ยวไปละ น่าจะต้องเริ่มสร้างไอพ่นก่อน เพราะอันเก่ามันแย่เกินไป โอเค เริ่มกันเลย โอเค ลองแบบ 10% ก่อนดิ อ้าย เยอะ อ้าย โอ้ ในที่สุดกูก็ทำได้สักที โอ้ ทำไปเป็นปี เป็นเดือนอะ โอ้ โอเค เอาล่ะ มาดูซิมีข่าวอะไรบ้าง มีข่าวผู้ก่อการร้ายบุกเมืองครับท่าน ตอนนี้มันกำลังจะฆ่าคน โอเค ไปกันเลย เย้ย โอ้ย เอ้ยอย่าฆ่าผมเลยเอ้ยเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยกูคือไอรอนแมนโว้ย เอ้ยมันใครวะอ๋อเออ อ้าวเหี้ยกูช่วยคนไม่ได้ฮะมันก็ตายกันให้หมดเลยไอ้ ยาอืออาไอเอเออ เจออะไรไหมโอ้ยผมเจอชิ้นสุดท้ายแล้วท่านมันอยู่ตรงนี้ เอามาใส่แม่งเลยไอ้มึงห้ามใส่มึงตายนะ ไอ้ ตายเฮ้ย ได้หรือยังชุดพร้อมแล้วครับท่าน ท่านมาได้เลยตรงนี้ โอเคพาฉันไปดูดิ นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการ พวกแกจะตายให้หมดเถอะฮ่าฮ่าฮ่าหมายถึงพวกเราเหรอไม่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 หมายถึงไอ้พวก ไอ้เมลอนแมนอะอ๋อโอเคครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโหฉันได้เอาหัวชุดโกแกมาแล้วแกไม่ว่าสู้ฉันได้หรอกโอเคเอาไปเด็ก What the เอ้ยทำไมเกาะมันพังง่ายจังเลยเอาไปแดกอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งและก็อีกลูกหนึ่ง เฮ้ยฉันก็มีเหมือนกันนะ ยา โอ้ยมันไม่เป็นไรเลย ไอ้โง่โอ้เชียจะยิงแม่งเอ้ยทำไมยิงไม่ออกวะ โอ้แกบังอาจทำลายอาวุธฉันมึงตาย เฮ้ยฉันก็มีไอพ่นเหมือนกันโว้ยเดี๋ยวกูจะโชว์ให้มึงดูเอ้ยมึงอยู่ไหนวะไอพ่นกูไม่ทำงานฮ่าฮ่าฮ่ามึงตาย โอ้ยเชียร์ข้ากูเลยมึงตาย ไม่นะ <laughs> แกมันกระจอกยังไงล่ะโอ้ย เอาล่ะหลังจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมขอประกาศว่า ความจริงคือ โอ้ย ผมคือไอรอนแมนเอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับคุณดูผมดูหนังมากเกินไปผมคือ Apple Man ตืด ตืด เย้ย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  อี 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 เฮ้ยกูกลับบ้านมาละ เฮ้ยนายอยากเข้าอโมป้าหรือเปล่ามึงใครวะเนี่ย กูมาชวนเข้าอ่ะ กูขอไปคิดก่อนแต่ก่อนแรกออกไปจากบ้านกู ไม่อ้าวไอ้นี่